เปิดจำนวนเงินที่สาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่ทางด้านหนุ่มศรรามนั้นให้ใช้ในแต่ละอาทิตย์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากที่สุดในขณะนี้เลยล่ะค่ะสำหรับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือว่าสาวติ๊กกนิษฐรินทร์ เธอเป็นสาวที่ได้ครอบครองหัวใจหนุ่มศรราม โดยคู่นี้ถือว่าเป็นคู่รักที่ผ่านกระแสข่าวมาอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่เปิดตัวคบกันจนกระทั่งได้สร้างครอบครัวเล็กๆ มีทายาทตัวน้อยๆ อย่างน้องวีจี ล่าสุดนี้ก็ปล่อยโฮกลางรายการโหนกระแสค่ะ ยอมรับทำชีวิตครอบครัวพัง ตั้งครึ่งล้าน ในแบงค์ที่หายก็เป็นคนไปกดเอง ยืนยันศรรามรู้เรื่องแล้วแต่ยังไปแจ้งความค่ะ ชี้ในจุดแตกหักก็เพราะว่าอมเงินค่ามัดจำ ห้าหมื่นห้าพัน บาทไป ทำให้หนุ่มศรรามนั้นไล่ออกจากบ้าน หลังจากหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาอย่างติ๊กกนิษฐรินทร์ได้มีการโชว์ใบหย่าและข้อตกลงในการหย่าขาด และยังประกาศถึงบรรดาคนมาทวงว่าติ๊กไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว จนกลายเป็นกระแสดราม่าของวงการบันเทิงไปเลยล่ะค่ะจนวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ เจ็ด กันยายนทางด้านของสาวติ๊กนั้น ได้ออกรายการโหนกระแสทางช่องสาม โดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรค่ะ และไม่ได้การถามเรื่อง ที่ทำให้หนุ่มศรรามประกาศว่าอย่าขาดกันแล้วไม่ขอรับผิดชอบอีกต่อไป โดยสาวติ๊กเธอก็ยอมรับกลางรายการว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะว่าไปยืมตังของคนรู้จักมา สองแสน บาทแล้วก็มีการโดนทวงถามมาตลอดและยังขู่ว่าจะไปบอกนักข่าวอีกด้วย ทำให้ต้องไปแอบกดเงินของศรรามไปกว่า สี่แสน บาท และยังเล่นพนันออนไลน์อย่างบาคาร่าเพื่อหาเงินมาใช้หนี้อีกด้วย แต่กลับว่ายิ่งเป็นหนี้เพิ่มขึ้น สุดท้ายเรื่องก็บานปลายจนทำให้หนุ่มศรรามประกาศแยกขาดเลยล่ะค่ะ และก็มีหนึ่งคำถามที่ทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้ถามสาวติ๊กว่าในตอนอยู่ด้วยกันนั้นหนุ่มศรรามให้รายเดือนหรือไม่ สาวติ๊กเธอกล่าวว่าไม่เคยได้รายเดือน แต่พี่หนุ่มให้รายอาทิตย์ โดยให้อาทิตย์ละห้าร้อยบ้าง สองพัน บ้าง ไม่ได้ให้เป็นเดือน เพราะว่าพี่หนุ่มเขาเพิ่งจะเริ่มมีงานกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว สาวติ๊กกล่าวว่าและตอนนี้มีหนี้แค่สี่แสน เพราะว่าอยากได้ที่ในการทำทั้งหมด สิบสี่ ไร่ ซึ่งหนี้สินนี้พี่หนุ่มเขาก็รู้ทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ